ไปจ้า ได้เวลาไปรับหลานแล้ว เอาบรรยากาศมาฝากเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า ตก อากาศเย็นสบาย ไปรับหลาน บรรยากาศเป็นจั่งใดน้อ อากาศดีบ่จ้า เราก็สิไปซ้ายจ้า ไปซ้าย ไปตลาดกุย ตลาดกุยบุรี เนี่ยจ้ะ จากแยกหนองหมู ไปกุยบุรีก็สิประมาณ 3 กิโลจ้ะ โอ้ มื้อนี้คืออากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศโล่ง แต่รถก็บ่ค่อยมีจ้ะ ไปกันเลย ไปกันเลย บรรยากาศต่างจังหวัดจ้ะ ยามแลงก็สิอากาศดีจักหน่อย ตอนกลางวันก็สิคือกันซุคนเนาะ ซุหม่อง ก็คืออากาศก็สิฮ้อน แต่มื้อนี้ฝนมันตก ตกช่วงประมาณบ่าย 2 โมง ตกแฮงเติบ อากาศเย็นหน่อยหนึ่ง อยากให้อากาศแบบนี้เบิดมื้อเนาะ เย็นสบาย จ้ะ ไปซ้ายนี่ก็สิไปสถานีรถไฟกุยบุรีก็ได้จ้ะ เป็นทางตัดใหม่ไป แต่เฮาก็สิไปตรง เพราะว่าสิไปตลาดสถานีรถไฟ เบิ่งกับข้าว ลูกอยากกินหอยทอด เลยสิเข้าตลาดกุย ไปเบิ่งว่ามี หอยทอดบ่ ขับแบบใจเย็นๆ รถบ่ติดจ้ะ ต่างจังหวัดรถบ่ค่อยติด ไปได้เรื่อยๆ อำเภอกุยบุรีก็สิเป็นอำเภอน้อยๆ บ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ อำเภอบ่ค่อยใหญ่ปานใด เอาไปซ้ายตรงสี่แยกไฟแดงนี่ก็สิเข้าตลาดกุยแล้วจ้ะ เข้าไป ตลาดกุย ตรงไปก็สิไปประจวบ เอาไปซ้ายก็สิเข้าตลาดกุยบุรี เนี่ยจ้ะ ก็สิช่วง ค่ำมาก็สิ คนบ่ค่อยพลุกพล่านปานใด คล้ายๆ ต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเป็น ร้าน CMC ก็ขายของถูก ตรงไปก็สิเป็น CJ กับโลตัส CJ สิฝั่งซ้ายมือ โลตัสอยู่ฝั่งขวามือ แล้วก็เลยไปหน่อยนึงก็สิเป็นเซเว่นจ้ะ ตลาด เนี่ยค่ะ ตลาดมื้อนี้ก็สิเชอะแฉะจักหน่อย เพราะฝนตก อยู่ต่างจังหวัดพอจักประมาณ5 โมง 6 โมง คนก็สิปิดร้านนะคะ เพราะว่าคนก็สิกลับไปเฮ็ดกับข้าว ส่วนมากก็สิมีตลาดตอนเช้าที่คึกคักจักหน่อย ตอนแลงก็เรื่อยๆ จ้า มาถึง มาสิถึงตลาดแล้ว มื้อนี้ตลาดสถานีรถไฟกะแม่ค้าก็สิบ่ค่อยหลาย เพราะว่ามีตลาดนัดช้างอยู่ มื้อนี้คนก็สิน้อย ถึงแล้วจ้า ตลาด ไปเบิ่งกันเลยจ้า